หนึ่งประโยคที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะโค้ชแพมจะมาแบ่งปันวิธีการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตหรือในอาชีพ หรือในการดำรงชีวิตของเราทุกคนค่ะทุกคนนะหนึ่งประโยคที่โค้ชแพมใช้นะคะ ตั้งแต่นะลืมตาตื่นขึ้นมาเลยขอบคุณการมีลมหายใจของตัวเองค่ะ วันนี้เป็นวันที่โชคดีของฉัน วันนี้ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ วันนี้ฉันทำกิจการงานอะไรนะดีลอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง โลกนี้ออกแบบมาเพื่อให้ฉันประสบความสำเร็จ นั่นคือการพูดคุยหรือว่าการ self talk หรือว่าการบอกตัวเอง หรือว่าการตั้งจิตก่อนที่เราจะเดินทางไปที่ไหน ตื่นเช้ามานะคะเราจะทำอะไรเราก็ตั้งจิตก่อนกับเพื่อนๆซึ่งเรื่องเหล่านี้โค้ชแพมจะใช้เป็นประจำแล้วก็ทำแบบนั้นในทุกๆวันค่ะ หรือแม้กระทั่งการที่โค้ชแพมเดินทางมาที่ญี่ปุ่นนะคะหรือซัปโปโรค่ะนะโค้ชแพมจะรู้ตัวเองเลยว่าการที่เราจะเดินทางไปไหนค่ะโค้ชแพมจะบอกกับตัวเองนะคะโดยวิธีการพูดหรือ self talk หรือว่าบางครั้งโค้ชแพมจะมี 2 อย่างคือ 1 การพูดและ self talk ค่ะ ตั้งแต่ต้นวัน 2 ก็คือการเขียนค่ะทุกคนเขียนนะคะลงในสมุดหรือนะคะโน้ตของคุณหรือว่า iPad ของคุณก็ได้นะคะซึ่งโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ค่ะก็จะเขียนนะคะอย่างเช่นโค้ชแพมเดินทางมาถึงสนามบินแล้วเฮ้ยวันนี้นะคะเราจะต้องการให้อะไรเกิดขึ้น เราก็เขียนค่ะทุกคนเขียนในโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad ของเราก็ได้นะคะเขียนประโยคที่เราต้องการค่ะ เช่นนะขอบคุณการเดินทางครั้งนี้ที่มีแต่ความสุขสนุกสนาน ขอบคุณการเดินทางครั้งนี้ที่มีแต่เรื่องราวประทับใจ ขอบคุณเรื่องนะการเดินทางครั้งนี้ที่ทำให้ฉันเติบโตและเก่งมากขึ้น ขอบคุณการเดินทางครั้งนี้ที่ทำให้ทุกๆ คนมีความสุขและประสบความสำเร็จ ขอบคุณการเดินทางครั้งนี้ให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในโลกใบนี้ ขอบคุณการเดินทางครั้งนี้เป็นประโยชน์กับตัวฉันและทุก ๆ คนที่ได้ร่วมเดินทางด้วยกัน ขอบคุณทุกๆ คนที่พาฉันได้เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณการบริการที่ดีจากโลกใบนี้ ขอบคุณการบริการที่ดีจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้เดินทางไป ขอบคุณการบริการที่ดีจากทุกๆ คนนะคะที่ฉันได้รับนะคะในทุกๆ การเดินทางครั้งนี้ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ค่ะที่ฉันได้นะคะจับจ่ายใช้สอยนะคะออกไปแล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวฉัน และก็ทำให้ฉันนะได้รับการบริการที่ดี และก็เป็นประโยชน์กับผู้อื่น ขอบคุณนะคะขาและเท้าของฉันเดินไปในเส้นทางที่มีแต่ความสุขและประสบความสำเร็จ ขอบคุณปากของฉันพูดแต่เรื่องราวดีๆ ขอบคุณดวงตาของฉันมองเห็นแต่โอกาสและมีความสุข ขอบคุณหูของฉันได้ยินแต่เรื่องราวดีๆที่ทำให้ฉันมีความสุขและประสบความสำเร็จ ขอบคุณจมูกของฉันค่ะ ได้กลิ่นแต่ความสุขสดใสและก็มีความสุขในโลกวันนี้ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนนะคะที่ร่วมเดินทางไปด้วยกัน ขอบคุณเรื่องราวดีๆและเรื่องราวประทับใจที่ทำให้ฉันมีความสุขและประสบความสำเร็จมากขึ้น ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้วินาทีนี้และเรื่องราวดีๆทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนี้และตลอดไปค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะทุกคนคิดถึงในเรื่องการขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณโรงแรมขอบคุณที่พักขอบคุณหมอนขอบคุณที่นอนขอบคุณผ้าห่มขอบคุณเตารีดขอบคุณไดร์เป่าผมขอบคุณนะคะ อ่างนะคะล้างหน้าขอบคุณอ่างอาบน้ำขอบคุณก๊อกขอบคุณยาสีฟันขอบคุณแปรงสีฟันขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างค่ะขอบคุณข้าวของเครื่องใช้ที่เรามี ขอบคุณเสื้อผ้าที่เราใส่นะคะ ขอบคุณ ร่างกายขอบคุณหัวใจนะคะที่ทำให้เรามีความสุขและสดใสตลอดเวลาขอบคุณสถานการณ์ต่างๆนะที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นขอบคุณปัญญาจากโลกใบนี้ที่ทำให้เรานี้แต่ปัญญามหาเศรษฐีขอบคุณอากาศแสงแดดไฟฟ้าแล้วก็ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่อยู่แอเรียนี้ที่ทำให้เรามีความสุขและประสบความสำเร็จค่ะทุกคนขอบคุณกับทุกคนนะคะในทุกเช้าทุกวันค่ะคุณแพมจะขอบคุณนะคะถ้าเป็นต้นวันปุ๊บก็อันเป็นการ self talk ถ้าสมมติว่าระหว่างวันถ้าต้องการให้เกิดขึ้นจริงก็เขียนขอบคุณเขียนสั่งออกไปเลยค่ะทุกคนจะทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จนะคะทุกคนและทุกอย่างที่เราก้าวเดินไปของทุกคนนะมีสติในการคิดและก็รู้สึกนะทุกๆอย่างนะคะบางครั้งสถานการณ์ของคุณบางครั้งอาจจะตอนนี้อาจจะยังออกมาไม่ดีแต่ฝึกขอบคุณเยอะๆนะทุกคนจะทำให้ทุกคนนะจูนชีวิตจูนความคิดและจูนเส้นทางสู่ความสำเร็จเท่านั้นนะทุกคนระหว่างพูดไปก็นะคะอากาศเย็นกับทุกคนนะคะก็นะวันนี้ก็ถือว่านะเป็นการรับ vibration และก็ความสุขที่ดีมากๆเลยทำให้คุณนะคะอยากแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะคะในการนะเริ่มต้นวันที่ดีและทำให้คุณชีวิตดีมีความสุขตลอดไปเป็นกำลังใจทุกคนนะคะขอทุกคนโชคดีมีความสุขจ้ะ